นักบินอวกาศดื่มกาแฟอย่างไรในอวกาศ บนสถานีอวกาศนานาชาติ นักบินอวกาศทำงานวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง คาเฟอีนจึงเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉลี่ยแล้วนักบินอวกาศจะดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว แต่ในอวกาศไม่สามารถรินกาแฟลงในแก้วได้เหมือนบนโลกครับ นักบินอวกาศจึงต้องจิบกาแฟจากถุงพลาสติกผ่านหลอด ต่อมาจึงได้ประดิษฐ์ Zero Gravity Cup หรือ Space Cup ขึ้นมา แก้วนี้ใช้แรงตึงผิวและกฎฟิสิกส์เพื่อควบคุมของเหลวให้อยู่กับที่ ทำให้สามารถจิบกาแฟได้โดยไม่หกเลอะเทอะ แก้ว Space Cup มีรูปทรงที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้ของเหลวไหลผ่านช่องทางที่ทำมุม ทำให้รู้สึกเหมือนดื่มจากแก้วบนโลก นอกจากนี้บนสถานีอวกาศ นักบินอวกาศต้องรีไซเคิลน้ำจากของเหลวต่างๆ เพื่อใช้ชงกาแฟ พวกเขาจะใช้ถุงพลาสติกที่บรรจุกาแฟผงสำเร็จรูป เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องจ่ายน้ำร้อน แล้วเติมน้ำร้อนลงในถุง จากนั้นนักบินอวกาศก็สามารถจิบกาแฟสดได้แล้วครับ